誰も傷つけない理想の世界へ。バカにされたって進むだけさ。守りたい祈り優しい。
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม ViewSan ครับอย่างที่ทุกคนได้รู้ไปนะครับว่าตอนนี้ผมมีแผนที่จะเก็บเม็ด Nakroth เม็ดส้มนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องทำการฝึกเล่นกันก่อนนะครับก็ ถือว่าเล่นยากพอสมควรนะครับถ้าในคลิปมีเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะครับผม ตอนแรกเกิดมาเราก็ฟาร์มครับเป็นไปได้เราฟาร์ม blue ก่อนนะครับแต่ทุกคนจะแต่ที่ผมดูมานะทุกคนจะเลือกที่จะไปจบเลนไหนก็ได้นะครับแต่ผมถนัด ตี blue ก่อนนะครับก็จะเริ่มฟ้าเนาะ แล้วค่อยไปจบเลน ตรงข้ามนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะเราก็ได้ first blood มานะครับถือว่าคุ้มนะ เหมือนลิเลียจะเก็บเป็น double kill เลยนะครับผมก็ต้องไปรับกลางนะเพราะว่าถ้าผมไม่รับกลางเนี่ยลิเลียเขาจะเสีย wave ฟรีนะครับแล้วทีมเราจะไม่ได้เงินสักบาทเลยนะซึ่งการที่เรามาเคลียร์อย่างเงี้ยมันจะดีกว่านะครับอย่างน้อยเราก็ได้เงินนะครับ เดี๋ยวเราค่อยให้ลิเลียมาเอา creep นี้นะครับอย่างน้อยก็ยังได้เงินเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดักอ่าเลน dark กันต่อครับดักพุ่มไว้เนาะเผื่อเราจะดักฆ่าอ่าลิกเตอร์ได้นะครับ
来ればまだ間に合う。
โหดักฆ่าไม่ได้นะครับอย่างนี้เราก็ต้องรีบขึ้นไปเลนมังกรเลยเนาะ โอเคครับแดนไปเลนกลาง โหเซฟิล่าโหเซฟิล่าเจ็บมากเลยนะ โหมัน ulti เหรอไอเชี่ยผมผมเผลออ่าวืดเข้าไปนะครับก็เลยอดได้เซฟิล่าเนาะแล้วสจวตผมโดนจังหวะนี้ โดนโถมคาป้อมเลยป่ะน่ะ น่าจะใช่นะครับ เรา โหเดี๋ยวเราดูมังกรดีนะครับอ่าสจวตสจวตเริ่มเกมมาก็ร้อนแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องดูลาดราวดีนะครับเราไม่มี carry นะครับการที่เราจะไปเปิดมังกรเนี่ยยากมากนะเป็นไปได้เน้นลาดมากอ่าเน้นลาดดีกว่านะครับโอเคกดสองเข้าไป ulti ผนิตโอเคครับสวย นี่ครับมาตีฟ้าต่อเลย ฟาร์มต่อครับต้นเกมเราฟาร์มอย่างเดียวแล้วเนาะถ้าเรามีเงินอย่างเนี้ยถ้าเรามีเงินอ่ะคือแบบเราจะเป็นตัวที่แรงมากเลยนะครับเป็นไปได้อย่าเสีย timing ในการฟาร์มนะครับผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย ナイフよりよく切れる
ฝั่งตรงข้ามเอา dark นะครับเดี๋ยวรอรอเนาะแต่เป็นไปได้อ่ะถ้าเราไม่ fight ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันติด curse เดี๋ยวเนาะ การที่เราจะกดเข้าไปกด punish อย่างเงี้ยมันยากอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมเข้าไปทำก็ผมไม่ตายเนาะ เข้าไปทำก็ถือว่ายังได้ทำ damage ครับอ่าต้นไม้โดนผลักอย่างงี้มาโดนผมฟันไป โอเคถ่ายวะโอเคไม่เป็นไรสวยเก็บต้นไม้มาได้นะครับผม ก็ตีไปตีไป เป็นไปได้อ่า โอเคเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะยังไม่ได้บูเนาะนี่ครับไปเติมเลนล่างนะครับลิกเตอร์เขาแหลมเนาะ มีโอกาสสูงมากนะครับที่เราจะได้ลิกเตอร์เนาะเพราะว่าเขาลึกมากเลยนะ โหอ่าอ่ายีน่าเรายังตายนะครับโห มาเติมไม่ทันวะเพื่อนโทษทีวะไอเกมนี้เหตุผลที่ผมออกรองเท้านะเพราะว่าผม ผมกลัวเพนนะผม อ่ามันมีทั้งใบแล้วก็มีต้นไม้แล้วเนาะก็เราก็อาจจะโดนตบอ่า ซีซีนานนะครับเป็นไปได้ผมก็เลยออกรองเท้าต้านซีซีมานะแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้า ไม่ค่อยเจอตัวซีซีเนี่ยออกเป็นรองเท้าลด cooldown หรือเป็นไปได้ไม่ต้องออกเลยก็ได้นะครับรองเท้านะ
いいから学校急ごうぜ。今から追いかければまだ間に合う。
โหเซฟิล่าว่ะ จังหวะนี้น่าจะได้อยู่แล้วโอ้โห ชิบหายชิบหายแต่ผมเน็ต ping ครับโอ้โหโอ้โหเลื่อนอนาล็อกไม่ไปโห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 อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยผมเลื่อนอนาล็อกไม่ไปทุกคนถึงเน็ตมันจะขึ้นเขียวอย่างนี้แต่ผมกดไม่ติดเลยนะเมื่อกี้ อะไรวะ ไอ้เหี้ย ping จัดเมื่อกี้โอ้โหผมตายฟรีเลยอะไรวะแทนที่ผมจะได้ kill เสียใจว่ะเกมทำอย่างเงี้ยผมได้ไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ช่วยด้วย ระวังพุ่มไม้ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคครับอันนี้เราก็มาแยกตีป้อมกับเพื่อนเนาะเพราะว่าลิกเตอร์เนี่ยมันไม่น่ากันป้อมได้อยู่แล้วเนาะ เรามีสองคนด้วยนะครับอ่าสามคนเลยจังหวะนี้แดนเข้าไปตีป้อมโอเคป้อมแตกแต่เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะมาเติมนะเป็นไปได้เราต้องถอยนะอ่า damage เราไม่พอนะครับ โอเคตีไป damage เพนต้นเกมนี่ถือว่าแรงมากเลยนะเป็นไปได้ผมจะเน้นฟาร์มก่อนนะครับก็ ฝึกเล่นนะเนาะฝึกเล่นเราก็อย่าไป เล่นเยอะนะครับ ก็หัดฟาร์มหัดทำ timing อะไรให้เป็นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ในการเล่นนาครอสเหมือนกันถ้าทุกคนเห็น ว่าผมเล่นแย่ตรงไหนก็ตำหนิผมได้นะครับผมก็จะเอาไปปรับตัวนะครับก็จะเอาไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองนะครับเพราะว่าผมก็ฝึกเล่นเนาะ อันนี้ผมก็มาเล่นใน rank Supreme ด้วยนะครับก็ อย่างที่บอกว่าเก็บเม็ดเนี่ยเอ่อถ้า ถ้าเก็บดีๆนะครับเก็บตอนต้นซีจะดีกว่าเนาะแต่นี่ผมมา ทำแต้มเก็บไว้นะครับโอ้โหเหมือนมี fight ว่ะ อันนี้ก็ผมกะจะไปล้วงเอสูนะแต่ล้วงไม่ได้นะครับอ่า damage ไม่พอนะครับต้นเกม damage เรายังเบาอยู่เนาะแถมผมไม่ได้ออกเจาะเล็กมาด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมกลัวอ่าพีเนี่ยผมเลยขึ้นรองเท้ามาแล้วก็อ่ารีบขึ้นโอมิอาร์มเลยนะเพราะว่าผมจะเอาลด cooldown นะครับผม กดในป้อมได้ผมก็จะมาตีมังกรนะครับ โหเซฟิล่าแม่งเห็นผมวะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราได้มังกรอยู่แล้วเนาะเรามี punish นะครับ โอเคครับตี การที่เราได้ object เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากเลย โอเคครับพุ่งไป ulti นารุคามิโอ้โห damage ผมนึกว่าตดเมื่อกี้ไม่ได้ออกนี่คือเหตุผลที่ผมไม่ได้ออกเจาะนะครับ damage ก็จะเบานิดนึงเนาะก็ผมก็เล่นออกของพลาดได้แหละที่จริงเราควรจะขึ้นอ่าไอเจาะเล็กก่อนนะครับหรือไอ Axial Spear เนี่ยก่อนนะครับมันจะได้แรงๆเนาะ แต่ผมเนี่ยขึ้นโอมิอาร์มาก่อนนะซึ่งผมก็ ออกผิดไปแล้วเออ อันนี้ก็มากลางนะครับผมโหเพนเหมือนเพนจะโดดมานะ จะมี fight หรือเปล่านะผมก็ต้องรอดูก่อนนะ แต่ไม่น่ามีนะครับเกมนี้ fight เกิดน้อยมากเลยนะ อ่าต่างฝ่ายต่าง save กันนะครับเป็นไม่ได้คือถ้าจะ fight ก็ต้องแบบมี fight กันจริงๆนะครับไม่ก็ fight กันในป้อมเลยนะอย่างลิเลียเกมนี้เนี่ย คือเขาเกิดต้นนะครับเขาก็เล่นได้เยอะนะครับก็ อ่าปา skill เล่นอ่า ได้ในป้อมเขาได้เลยเนาะ ผมก็จะฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคเซฟิล่าเหมือนจะ หลุดมาอย่างนี้เจอผมฟันเข้าไปตายเถอะ โอเคนะลูคามิ โอเคครับเก็บ kill มาได้โอ้โหรีเลียผมโดน shutdown อ่ะเดี๋ยวครับเราต้องเข้าไปดักเนาะ โอเคครับดักเลยดักเลย โอเคเดี๋ยวตีธรรมดาเอา passive ก่อนโอ้โหแต่เหมือนยีน่าจะรีบเล่นไปหน่อยนะไม่ทัน passive แล้วแหละต้องฆ่าเลย อันนี้คือผมมาตี creep บนเนี่ยเพราะว่าผมจะเอาป้อมนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนผมน่าจะไหวกลางอยู่แล้วนะครับการที่เราแยกมาดันป้อมเนี่ยเราก็จะ ได้ position ในการเล่นเพิ่มขึ้นนะครับโอ้โหแต่เอลสุเอลสุ dash ulti ว่ะผมพลาดด้วยนะเมื่อกี้เสียเลือดเกินครึ่งเลยถ้าเมื่อกี้ผมสู้ต่อผมจะตายนะผม ก็เลยเลือกที่จะไม่สู้ต่อเนาะ โอเคมาเติมไฟกลางนะผมจะเติมทันปะวะโอเคลิกเตอร์ตัวเดียวกับไม่ใช่ตัวเดียวดิกับต้นไม้นะครับผมก็ตี dash ไปเนาะ damage เราอ่าตีเขาไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ โหตอนนี้เลนกลางนัวนะ โอเคเราจังหวะดีๆนะครับโอเคไอ้เคี้ยผมอยู่นอกพุ่มโอเคได้เอลสูอยู่โอเคสวย ชิบหายพีนมาโอ้โหโอ้โหเชี่ย skill สองผมไม่มา ผมกดไม่ skill ไม่ทันด้วยโอ้โหชิบหายตายกันหมดนะครับเฮ้ยเอาเพนได้ปะ ลิเลียเอาเพนโป้งสวยโอเคได้เพนอยู่นะครับถือว่าคุ้มอยู่เนาะ เพื่อนเราตี dark นะครับเราก็ต้องรีบไปเติมเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยเพื่อนเราไม่มี punish นะครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามอ่าพุ่งมาสุ่มสี่สุ่มห้าถ้ามี punish อย่างเพเนี่ยถ้ามันกด ulti มากด punish มันได้นะครับผม อย่าประมาทนะครับเป็นไปได้ต้องให้ความสำคัญกับ object ด้วยนะครับผม โอเคครับต้อง หาดูเลนอะไรไปก่อนนะเป็นไปได้หรือถ้าไม่มีอะไรผมก็จะไปเคลียร์บนเนาะ แต่ฟิล่าเนี่ย ulti มันเป็นอมตะนะครับผมผม combo เขาชุดเดียวไม่ตายอยู่แล้วเนาะโหโยสุแม่งแม่นจัดเลยวะ เดี๋ยวผมหาเลือดเล่นก่อนนะครับผมโดนเอลสูเจ็บไปว่ะแม่งเจ็บจริงนะเอลสูมันเป็นเล่นนะครับ โอเค อย่างนี้ผมก็ได้ต้องทำ wave บนแล้วนะครับ ทำ wave ให้เพื่อนนะครับ เล่น Nakroth เนี่ยเป็นไปได้อ่า Nakroth เนี่ยเป็นตัวละครที่ไวอยู่แล้วนะครับ การแยกทำ wave ให้เพื่อนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ถ้าสมมติ off ไม่ทำเนาะ อ่า dark มันจะหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยปล่อยล่างเนาะ เพราะว่าผมทำบนแล้วอ่ะ โอเคครับ เข้ามา combo ใส่อ่า เซฟิล่าตายไปนะครับ โอ้โห ต้นไม้รอดเหรอ โอเค ไม่รอด โดนเอ็กคาลิเบอร์ไปนะ อ่า เยน่าว่าไงจังหวะนี้ โอเค ตีป้อมไปนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ เล่นได้ชิวๆเลย หากใครกำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ แอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และ add LINE Mello Topup add LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะขอฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ ก็ฟาร์มแล้วก็ทำ wave บนให้เพื่อนนะครับ ถ้าการที่เราฟาร์มอย่างเงี้ยมันจะจบง่ายได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราได้ blue เสร็จเราก็ทำ wave บนแล้วก็ไปเติมเพื่อนเลยนะครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อ่า มาตีมังกรต่อเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย การที่เราได้ object นะครับ มันเป็นการกดดันฝั่งตรงข้ามด้วย แถม buff มังกรเนี่ย มันทำให้ damage เราแรงด้วยนะครับ ก็ อะไรก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น buff ที่โหดมากนะครับ ถ้า ต่างจากอ่า อ่า Dark นะครับ ที่เน้นปล่อย vanguard เอาไว้แทงป้อมเคลียร์ creep อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ แบบเราก็อาจจะเราก็จะปาดแรงขึ้นนะครับ โอเคครับ ทำบนเสร็จ เราน่าจะได้บนนะครับ แถมมีเทนมาโซนด้วยนะ เราตีป้อมสบายนะครับ ตัวเราตีป้อมแรงนะ โอเคครับ ตีป้อมเสร็จเราบิดเลย ผมชอบเล่น Nakroth ตรงนี้แหละ เพราะว่าตัวมันพิวๆดีนะครับ อ่า ถ้าตามความจริงอะตอนผมเล่น อาร์ วี แรกๆผมก็เล่นตอนประมาณปสามปสี่นะครับ ผมก็ อ่า เล่นชอบเล่น Nakroth เนาะ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าถ้าเล่น Nakroth เนี่ยไอดอลของใครหลายๆคนก็น่าจะเป็นกิจงายใช่ไหมครับ ก็ผมก็คือหนึ่งในนั้นเนาะ เมื่อก่อนผมก็ชอบเล่น Nakroth มาก แต่ตอนนั้นผมก็ได้อ่าเลิกเล่นไปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาเล่นก็อยากจะให้มันขึ้นส้มนะ เพราะว่าเป็นความฝันในวัยเด็กของผมนะครับที่ผมชอบเล่น Nakroth นะครับ เพราะว่า แล้วก็มีอีกช่องนึงก็เป็นลอตเลนนะครับ อันนี้ช่องนี้ผมดูประมาณปห้านะครับ ก็ ตอนนี้เขายังทำอยู่นะ ก็เป็น Nakroth อีกคนนึงที่ผมดูนะครับผม โอเคครับก็ตีบูไปเลย โอเคครับได้ buff ฟ้าเสร็จเราก็ไปตี dark ต่อหืมถ้าฝั่งตรงข้ามมาเราจะอ่าเน้นคนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราติดเขินเดียวเนาะก็ถือว่าตีล่อไปนะครับโอเคครับต้นไม้เข้ามาตีครับนารุคามิโอเคโอ้พีนเข้ามาว่ะโหโดนใบจัดดีนะครับเรามีรองเท้าต้านซีซีเนาะก็ติดใบอ่านิดนึงนะครับ โอเคเหลือที่ไม่ได้คือโอเคฟันไป เฮ้ยตีไม่ถึงเอ้ยเชี่ยอ้อผมตายอะไรวะทีมได้ปะโอเคครับได้นะครับอันนี้น่าจะจบได้เลยนะก็ให้เพื่อนอ่าไปจบบ้านครับนี้เราก็ชนะแล้วเนาะ ก็เป็นตาที่เล่นใน rank Supreme ห้าสิบแปด ดาวนะครับก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น rank นะเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับบวกผมช่วงนี้ติดเรียนเนาะก็ใกล้ สอบแล้วด้วยนะครับก็ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เกมนี้ก็ถือว่าฝึกเล่นนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ